โอเคครับผมวันนี้ก็มาเจอกับพี่วัดสดชื่นนะครับผมมาดู reaction เพลงดีเตะปากจาก The Rapper ของทีม Two Hero โอเคครับผมมาชมกันทุกคนนะดูพร้อมๆกันเริ่ม เยอะ มามา ดูว่าใครจะเริ่มก่อน มีใครบ้างเนี่ย ดีเตะปาก วี แอน ทู พี ไอ จี สลันอูเบ
Go live with the real So run.
อ่ะเริ่มด้วยสลันนะครับผม
เหมือนกับเรือในทะเลที่กำลังจม เหมือนกับตกอยู่ในวังวน
อืม
ผู้คนมากมายที่กำลังทนยังพยายามจนให้ใครคนหนึ่งได้ยินเสียงที่พยายามตนยังคงไม่วางลงมันก็เอาคำพูดที่กลางลม
อืม อืม อืมอืมโอ้ มา
ผู้คนเป็นแค่มดตัวเล็กๆเท่านั้นไม่มีสิทธิ์ใช้เสียงไม่มีอาคม บางคนพูดไม่ได้นี่พูดไปมันก็มีแต่ด่า ต้องการแต่จะรู้ความจริงแต่พอถามถามไปก็เห็นมีแต่กลางเห็นอยากจะนู่นจะนี่ในความเป็นจริงแม่งก็มีแต่อยากก็เห็นสัญญาจะดิบจะดีสุดท้ายพวกแม่งก็ไม่ดีแต่ปาก
โย อือหือ ดีแต่ปากโย
ไม่ขอเอาความคิดเห็นเบื่อชิบเป่งไม่อยากจะตาหน้าไม่อยากจะหลับจะลุกจะยอมเป็นควายที่ยืนอยู่คายาก็เอาเลยตามว่าก็แค่จะลองตามตามบ้างสติปัญญากับอำนาจมันมีเพียงเส้นบางๆกันมันมีแต่หน้ากากมาบังหน้า
อือหือ โย
ถ้าทำไม่ได้ก็ไม่ต้องพูด
เดี๋ยวครับ ผมขอพูดโอ้โหเริ่มมันแล้วเริ่มมันแล้วมาดูกันมาดูความกันทุกคน ผมว่า มัน
ในความเจริญที่บอกจะกู้
โยอูเบ
You shut up.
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 Yeah.
ไอจีอูเบสลานโย
อูเบ
ไหนละความเสรีที่พี่บอกว่าจะคืนให้แค่นั่งแค่ก้มก็ล้มและผมคงไม่มีทางจะยืนได้ถ้าเกิดผมอยากประท้วงและลาบและล้วงผมคงตายตัวผมก็คงต้องกลายเป็นศพและโดนฝังกลบในพงไพรก็ในเมื่อพี่พูดถูกทั้งหมดทั้งต้นจนจบเหมือนไม่มีผิดเลยเจ้าประชาคนหลายหลายคนไม่มีสิทธิ์ชมและไม่มีสิทธิ์เชยในที่นี้ใครก็รู้ว่าถ้าโกงได้แต่ถ้ามึงอายอดสุดท้ายไอ้ที่มันเป็นคนดีไม่มีที่อยู่ก็ตายหมดโดนทรายกบลงบนหาดพี่อยากจะทำแต่มีแค่ลมปากก็การที่คิดมันอาจจะพังไอ้พวกสมุนมันคงกราบพี่คงอยากบอกให้ผมออกไปแต่ทำไมไม่ตอบก่อนว่าที่พี่ซื่อพี่บื้อนั้นเป็นเรื่องจริงหรือว่าแค่หยอกหยอก
จะคืนให้ จะยืนได้ ผมคงตาย ในพงไพรโย อืม โย อืม อ่า แค่หยอกหยอกโยอ่าฮะอูเบครับผม
ถ้าทำไม่ได้ก็ไม่ต้องพูด
ไม่ต้องพูด
ในความเจริญที่บอกจะกู้
ไม่ต้องพูดดิ ไปอยู่ไปอยู่
You shut up.
You shut up.
ไอจีครับผม
You shut up.
You shut up.
มาดูไอจีครับผม
ไอจี
เธอยังคนดีแต่ปากแสดงละครเป็นฉากเป็นฉากอยากรู้ทำไมยังไม่เคยกระดากฟังนั้นตื่นเสียง
โย อืม
แต่มึงยังถือสาก
มือ ทำไม่ได้ไม่ต้องมาประกาศไม่ต้องมาขายฝันผมไม่ใช่ตลาดบอกว่าจะสุขสันต์ไปข้างหน้าไม่หันหลังจะลบคำสบประมาท
อืม บีดคนมัน โย
ฟังแล้วมันอนาจใจแต่ยังคงไม่บรรลาใจรอดูว่าจะไปได้ขนาดไหนสิ่งที่เธอวาดฝันมันจะชัดบนกระดาษไหนจะลำบากไหมฉันจะขอให้จากไปหยุดการกระทำที่คลาคาสั่งที่จะนั้นสร้างมาแล้วแต่พลาดไป
โย ฉันจะพาไป
พลาดท่าตั้งแต่ตั้งท่าเธอไม่เคยยอมรับแต่ในฟันหน้า
เรื่องฟันหน้า
วาจาที่เธอพัฒนาจะไม่เคยแก้ไขได้แต่นั่งว่าเขามาทำให้ชีวิตผมนั้นยุ่งยากยับอยู่กับที่ไม่ไปข้างหน้าอย่ามาขอเวลาได้แต่ภาวนาจะมาทำได้ไงจะมาหน้าด้าน
อาจจะนั่งว่า ยุ่งยาก จะไปข้างหน้า จะได้ภาวนา จะไม่น่าได้ โย
ถ้าทำไม่ได้ก็ไม่ต้องพูด
โอ้โหทุกคน
ในความเจริญที่บอกจะกู้
มีโค้ดด้วยครับทุกคน
You shut up, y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 ou shut up.
One two one.
ถ้าทำไม่ได้ก็ไม่ต้องพูด
beat โคตรมาเลยทุกคน
ในความเจริญที่บอกจะกู้
Yo
You shut up, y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 ou shut up. คำพูดมีร้อยเตาล้านหาในค่าผลพอทวงสัญญาก็ขู่ว่าจะฆ่าผมผจญเวรกรรมอยู่กับสัญญามันหน้าฝนสับปากและดีแต่ปากนั่นคือสัญญาสัตว์หน้าคน
ไหนละความดีที่คุณเคยบอกจะสร้างสม
สัจจะไม่เคยจะมีก็ดีแค่พลาดมาห้าหน
ก็พูดสิดิบสิดีแรกๆก็คิดว่าน่าสน
แต่เรื่องจริงก็คือมึงเฟกตั้งแต่จิตใจเสื้อผ้าและหน้าผม
ในหน้า โย
ถ้าทำไม่ได้ก็ไม่ต้องพูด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 
ถ้าทำไม่ได้ก็ไม่ต้องพูด
พูดพูดพูด
ถ้าทำไม่ได้ก็ไม่ต้องพูด
พูดพูดพูดถ้าทำไม่ได้ก็ไม่ต้องพูด
เย้ เย้ทุกคน โอ้โห เป็นไงครับอืมโคตรสุดผมบอกผมยังอิน ผมยังอินไปด้วยนะครับผม ก็ไปดูกันนะครับผมก็ฝากติดตามกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ช่อง BP Online ด้วยนะครับผม ก็ bye bye.